ประเด็นคือ ผมมาเลือกมาก เพราะว่าผมคำนึงถึงราคาถูกปะ พอเราคำนึงถึงราคาส่วนมาก ผม บอกให้รู้เลยว่า ผมจะเลือกของจาก เวลาเลือกนะ ผมจะเลือกจาก TikTok แต่เวลาผมซื้อ ผมจะซื้อจาก Shopee Shopee มี ราคาเต็มใช่ปะ มีส่วนลดของ Shopee มีจัดส่งฟรี แล้วก็มีส่วนลดจากร้านค้าตั้ง4 section ถ้าเราเจอสินค้าที่ เรา ซื้อ อันที่5ทุกครั้งของการซื้อจะมีโทเค็น พอมีโทเค็น มันก็จะลบราคาเต็ม ส่วนลดร้านค้า ซึ่งส่วนลดร้านค้าเนี่ยโอกาสน้อยมากจะเจอ ซึ่งก็มี5 บาท 10 บาทก็เอา ส่วนลดของ Shopee ก็มี อันนี้มีตลอดส่วนลด Shopee 95% ส่วนลดร้านค้า มีประมาณ 5% โทเค็น มี 100% เพราะว่าทุกครั้งที่คุณซื้อมันจะสะสมโทเค็น ส่งฟรีก็โอกาสที่จะมีก็เยอะ ซึ่งเทคนิคในการซื้อจาก Shopee คุณไปที่ หน้าหลักก่อน พอเป็นหน้าหลัก มันจะมีคูปอง คุณเก็บคูปองแม่งให้หมดเลย เก็บไปเหอะ เก็บไปก่อน จะเป็นคูปองอะไรก็ได้ เก็บไว้ไปดูหน้าหลัก เก็บคูปอง เสร็จปุ๊บ คุณก็ ค่อยมาเลือก สินค้า ว่าราคาเท่ากับเท่านี้นะ คือผมเป็นคนที่ หาประโยชน์จากส่วนต่างของ2แพลตฟอร์ม หรือว่าหาส่วนต่างประโยชน์ที่ได้จากการ หาส่วนต่างแล้วกันเนาะ มันทำให้เราซื้อของที่ราคาต่ำของต่ำลงไปอีกถูกไหมฮะ ซึ่งใน TikTok ไม่มี เท่ากับ Shopee ทีนี้ประเด็นคือพอเราไปซื้อของสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือ คุณซื้อของเนี่ย ดูยี่ห้อไม่พอนะ เท่าที่ผมสังเกตนะที่ซื้อจากการสังเกต สังเกตจากการซื้อของตัวเองก็คือว่า ของเนี่ยมาจากที่เดียวกัน และมันก็ มีตัวแทนสินค้า อันนี้เขาตรีแบรนด์ยี่ห้อ บางตัวสินค้าเหมือนกันแบบเดียวกันเป๊ะแต่ไม่ตียี่ห้อ ราคาก็ต่างกัน โอเคปะ แต่ทางนี้แล้วนั้นถ้าสังเกตของใน TikTok จะแพงกว่า Shopee มากกว่า 30-40% เมื่อคุณซื้อที่ Shopee คุณอาจจะคิดว่าผม อะไรอ่ะได้ อะไรดีวะได้ส่วนต่างจากแพลตฟอร์มหรือเปล่าไม่ ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ไปเลยว่าผมซื้อส่วนมากผมซื้อจาก Shopee ผมดูส่วนมากผมดูจาก TikTok นอกจากว่าใน Shopee ไม่มีผมถึงซื้อที่ TikTok โอเคไหมครับด้วย ค่าใช้จ่ายเราที่เราอยู่ในภายใต้เนี่ยเฟียตเฟ้อ เราไม่ได้ใช่เหนือเฟ้อถูกไหมฮะคนซื้อของโดยไม่คำนึงราคาก็คือ มีความเฉพาะตัวในด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของ เหนือเฟ้อ ไอ้ผมมันเฟียตเฟ้อมันก็เลยไม่สามารถนึกออกไหมครับ ดังนั้น เวลาซื้อ อย่าเพลิน แต่ว่าได้ของถูก ให้ดูต่อมาคือของดีไหมดีตรงนี้ก็แน่นอนดูไม่ได้หรอกแต่ให้อย่างที่บอกผม จากประสบการณ์ อย่างล่าสุดที่ซื้อ <coughs> เจ้าหม้อตัวเนี้ยจริงๆมีซื้อสินค้าที่ซื้อ ก่อนหน้านี้ก็คือไอ้ sound card ที่มันคล้องคอ ก็แน่นอนเราได้ของถูกแต่ว่าเป็น pre-order ที่มาจากต่างประเทศก็300กว่าถ้าเป็นของไทยขายอยู่ผ่านตัวแทนผ่านบ้านเรามัน500แต่นี่มันไม่ผ่านตัวแทน คือหมายความว่าต้นทางมัน300-400ก็รูปแบบเดิมหาของใน TikTok แต่เวลาซื้อที่ Shopee แล้วมันก็จะได้ส่วนลดถึง4ขั้นตอนอย่างที่ว่าเมื่อกี้ พอมาส่งจริง alert แต่มันนานนะสั่งของนี่นานคุณต้องยอมรับเวลานะว่าอย่างที่ว่าเฟียสเฟิร์ไง กว่าของมาพอมาแล้วไม่ตรงปก คุณ จะได้โอกาสในการไม่ตรงปกคือแกะได้ก่อน คุณแกะได้ก่อนแล้วดูระหว่างแกะถ่ายวิดีโอไว้ ผมพลาดคือผม ไม่ตรงปก พลาดตรงไม่ตรงปก คือชิ้นนี้ คราวที่แล้วอ่ะผมแกะก่อนแล้วผมก็เลยรู้ว่ามันไม่ตรงปกผมไม่คืนได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วระบบคืนมันก็มีอยู่แล้วทั้ง Shopee แล้วก็ TikTok แต่ว่า ระบบ การคืนอ่ะผมคืนกับ Shopee ไวดีผมมองว่าไวซึ่งผมยังไม่เคยคืนกับ TikTok นะเพราะว่าผมซื้อส่วนมากซื้อใน Shopee แต่คราวนี้ 7 <coughs> นาทีกว่าเข้าไปแล้วเนี่ย ผมอยากทำคลิปแบบนี้แหละผมไม่ทำคลิปแบบอื่นแล้ว คือไม่เอา ผมอยากได้ community ปฏิสัมพันธ์ที่คุยกับ ผู้คนจริงๆอ่ะไม่คุยกับ AI แล้วก็ไม่ทำคลิปสั้นนะทำคลิป ที่ผมเล่าให้คุณฟังนี่แหละเอามันจะไม่คุณภาพมันก็ไม่รู้ละ ผมก็ alert ผมได้มาแล้วนี่ ผม alert ใช่ไหม ผมก็ได้กล่องนี้มา นี่ดู เนี่ย ใช่ไหม มันได้กล่องนี้มา เราก็แกะดีว่าเราถ่ายวิดีโอไว้ก็คือคุณอาจจะไปดูคลิปเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ ถามว่าอะไรมันจะมาตอบคำถามของ คุณ ที่เป็นเจ้าของกระทู้คลิปนี้นะครับถามเข้ามาว่ามันกี่ลิตร ผมสั่ง5 ลิตร หม้อต้ม ผมสั่ง5 ลิตรหม้อต้ม และผมสั่งหม้อนึ่ง นี่ หม้อนึ่งแต่นี่มันไม่ใช่ของมันเพราะอันนี้มันเป็นของหม้อหุงข้าว ซื้อแบบ ออฟไลน์ ซื้อแบบออฟไลน์ก็คือเราเดินไปซื้อแล้วจับของได้เมื่อวานนี้ แต่พอเราซื้อแบบออนไลน์หม้อนึ่งไม่เอามาให้เรา คำว่าไม่เอามาให้เรามันก็เกิดข้อผิดพลาด ทีนี้เราก็เลยคุยกับแอดมินไว้ว่าเราขอให้ส่งตัวเนี้ยตามมา ซึ่งผมเคยทำแล้วว่าของมาแบบผิดพลาดหรือไม่ตรงปกหรือว่ามันใส่ไม่ได้ทางต้นทางจะส่งมาให้ใหม่ชิ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียสักบาทเลยนะ เสร็จแต่คราวนี้ ทางต้นทางอ้างว่าไม่มีอะไร ผมว่าไม่มีอะไรได้ไงวะผมก็พยายามจะยื้อเจ้าที่จะยื้อได้เพราะเราอยากได้ของเราไม่ได้อยากได้เงินคืนเขาเสนอเงินคืนให้เราคือเสนอเงินคืนให้เราอะ ว่าส่วนนี้เขาจะรับผิดชอบ ผมก็ยื้อแล้วอย่างว่าให้แอดมินไปคุยแอดมินคุยกับ ต้นทางหน่อยอะไรเงี้ยใช้ความสามารถหน่อยเพราะว่าเราอยากได้ของมากกว่าอยากได้เงินเพราะเราซื้อของนะเห็นไหม ผมก็เลยบอกว่านี่คือปัญหาที่จะตามมาหลังจากคุณซื้อ pre-order หรือว่าปัญหาที่จะตามมาหลังจากที่คุณต้องรับปัญหา ความผิดพลาดตัวนี้จะเกิดขึ้นได้คุณก็ยื้อเข้าไปจนผมยื้อไปแล้วมันก็ไม่ได้ผมก็เลยมองอ๋อแล้วเข้าใจแล้ว ไอ้ตัวนี้เดานะคือเดาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะผู้ค้าคงไปรับสินค้าโรงงานมาแล้วตีแบรนด์ แบรนด์ A แบรนด์ C แบรนด์ B แบรนด์ F แบรนด์ G แล้วแต่แบรนด์ มันมาเป็นชุด เห็นไหม5 ลิตรจริงมันมีตั้งแต่3 ลิตร4 ลิตร5 ลิตร จริง แต่ไม่ได้ขายแยกชิ้นไงครับ ก็คือไม่ใช่จากต้นทางที่เป็นโรงงาน จึงบอกว่าไม่มีอะไร ผมก็ยื้อแล้วไม่มีอะไรโอเคผมก็ต้องยอมรับสภาพว่า มันเกิดขึ้นได้ซึ่ง ของที่สั่งมาจาก ต้นทางเลยอ่ะ โดยคำนึงถึงราคาเห็นไหมเนี่ยข้อผิดพลาดหรือข้อที่อะไร ซื้อจากต้นทางราคาถูกแต่ว่า ไม่ได้ราคา เมื่อได้ราคาแล้วอ่ะผลที่จะตามมาก็คือตัวนี้ครับเกิดข้อผิดพลาดแล้วแก้ไขลำบากหน่อย และใช้ระยะเวลานานกว่าจะได้สินค้าโอเคไหมครับ ตัวนี้5 ลิตร ผมไม่ได้ ตัวนึ่งมาครับ เนี่ยตัวนึ่งผมไม่ได้มา ก็เลยคืนส่วนต่างวันนั้นแหละ รู้สึกว่าวันถัดมา30 บาท ผมจึงได้หม้อหุงข้าวมา ซึ่งเป็นการซื้อแบบออฟไลน์ เห็นไหม แล้วคุณดูนะ จาก599เหลือ299เห็นไหมทั้งหม้อเลยนะ ทั้งหม้อนะ สังกะสีแบบบางๆมากเลยอะดูแล้วเป็นทรงหม้อเอาไว้เข้าฉากละครได้เพราะเป็นเหมือน mock up เป๊ะเลย แต่มีอะไรมีหม้อหนึ่ง สุดยอดปะล่ะเนี่ย ดิดูดิชีวิตเนาะ มันเกิดอะไรก็ได้อะเกิดขึ้นได้เสมอครับเราจะปรับตัวยังไง สรุป ผมก็ได้มา5 ลิตร แล้วผมก็ไม่คืนสินค้า ก็เอาไว้ดูต่างหน้า ซึ่งมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เดียวหรอกที่ มีปัญหาเครื่องซักผ้า ขนาดดูแล้วดูอีกโอ้โหว่าเราจะจ่ายตังค์ได้นะเพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่เฟียตเฟ้อ ผมซื้อเครื่องซักผ้ามาถังปั่นกับถังซัก ถังปั่นแห้งไม่ทำงาน ถังซักทำงาน คิดดูดิ แล้วจะซ่อม ก็ต้องยกไปซ่อมเองอ่ะ แล้วลังคืนของก็ไม่ได้ คืนของได้แหละ แต่ว่าการคืนอ่ะ คุณก็จะว่าถังมันใหญ่อ่ะ แล้วเราจะคืนยังไงวะ ถูกปะเราต้องยกไปอีกอ่ะ ต้องแพ็กเกจจิ้งใหม่อะไรใหม่ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเอาล่ะปิดสุดท้ายคือ คุณข้อที่หนึ่งเลย เลือกของถ้าราคาเฟียตเฟอร์ก็ Shopee มีส่วนลด4ขั้นตอน ส่วนลดร้านค้า ส่วนลด Shopee จัดส่งฟรี แล้วก็โทเค็น เหรียญน่ะ4ข้อ พร้อมกันนั้นคุณต้องอาศัยระยะเวลาถ้าเป็น pre-order ที่จากต้นงาน ซึ่งไม่ใช่โรงงาน คุณอาจจะถามก่อนได้ ก็เลยบอกว่าราคาสินค้าตีแบรนด์นะครับ เช่นหมายถึงว่าล็อตนี้โรงงานผลิตมา 50,000 ชิ้น ก็จะมีตัวแทนสินค้าที่เขาไปซื้อสินค้าแล้วตีแบรนด์กับไม่ตีแบรนด์หรือโรงงานขายเองก็แล้วแต่ ก็คือผลิตภัณฑ์มาจากที่เดียวกัน นี่ผมเดานะ ไม่แค่ชิ้นนี้หรอก เสร็จ ตอนเปิด ตั้งวิดีโอถ่ายอย่าตอนเปิดนี่คือตอนที่สินค้ามาส่งนะ นึกออกไหมฮะ ตอนที่สินค้า มาส่งตอนที่ยังไม่จ่าย แล้วก็อย่าจ่ายเงินสดให้จ่ายปลายทางเห็นไหม นี่คือปัญหาของเฟียสเฟอร์เลย จ่ายปลายทาง อย่าเพิ่งไปจ่ายก่อน พอจ่ายปลายทางเสร็จ เปิดสินค้าถ่ายวิดีโอ ตรงปกโอนตัง ถูกไหม โอเคนะครับ ไม่งงนะ นี่คือ ประสบการณ์ที่ได้จากการซื้อสินค้า จากแพลตฟอร์ม ซึ่งแพลตฟอร์มที่น่าจะราคาแรงที่สุดคือ Lazada นึกออกไหมครับ ก็ลำดับแล้วแต่เพื่อนนะ ว่าจะพิจารณายังไง นี่คือประสบการณ์โดยส่วนตัวผมแล้วกัน ก็ยังไงก็ แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์ ล่อไป15 นาทีบดีฮี